มาที่เพื่อนมาหาเห็ด ได้เห็ดแล้วนี่ เห็ดไอ้ผึ่งเขาเลย เห็ดมะนาวหรือเห็ดอะไรไม่รู้นะไม่ใช่เห็ดเนย เห็ดเนยจ้ะโอ้ย นี่เห็ดเนยก็เห็ดเการัก มันวันนี้วันที่เท่าไรวันเสาร์21เนาะ Gib mal Korb bitte Leute. Vorsichtig. เท่านี้จากมืดบ่ได้มา ผึ่งคาลายดูเท่า <laughs> เท่าหมดแล้ว Leise, leise, nicht laut. เฮียเฮ็ดไอ้ผึ่งเนยนะคะ ลื่นมาก ไปลอกเปียกออก <laughs> คนมาหาแล้วจ้ะจักกี่ทัน เชื่อนะไม่รู้นะ อ๋อชาเด้อ โอ้ยเน่าแต่ว่าก็เอาได้อยู่ไปตัดแต่งเอาดู สวยๆโอ้ย ปีนี้ทั้งข่อยอยู่เฮ็ดผึ่งออก อันนี้เฮ็ดทรายจะกินบ่ได้หรอกค่ะบ่ค่อยกิน ว้าว เห็ดผึ่งปีพ.ศ. 22ดอกที่2ค่ะยิวยิวยิว ขอถ่ายนานๆเนี่ยอันนี้เห็ดนี่ออกแล้วจ้ะ เห็ดอันเห็ดกระหล่ำโอ้ย นางเน่าหมดเลยนี่ เห็ดกระหล่ำจ้ะ ก็จะเอาไปอยู่ล่างอย่างนี่ ลูกออกทุกปีจ้ะ แต่ว่า2-3 ปีเพิ่งออกนี่ เห็ดกระหล่ำงามๆเลยจ้ะ Hier Steinpilz zwei Stück Hier Steinpilz Steinpilz 2ดอก ปีพ.ศ. 23ออกแล้วเพื่อนๆเอ้ย คนมาหาผู้ชายคนหนึ่ง นี่อุ้ย สวยหมานหมาน ทีนี้ Da einer. Hier, zwei, drei. Ach du Scheiße. Oh. โอ้ยเห็ดผึ่งพึ่งออก ผึ่งวางพึ่งออก เฝ้าเก็บ เพราะว่าคนเข้ามาหา ฉันที่เฝ้าเดินเด้อจ้ะเด้อ ถ่ายเห็นแค่นี้แหละนี่ อุ้ยมัน มาแล้วมาแล้วเก็บเหยียบ ตาม โอ้ยเฮีย โอ้ย ออกแล้วออกแล้ว โอ้ยออกแล้วเพื่อนเพื่อนผึ่งหวานมาแล้วจ้า ผึ่งหวานมาแล้วนี่ มันโอ้ยสวยเพื่อนเพื่อนเอ้ยเห็ดผึ่งออกจ้ะเห็ดผึ่งหวานเริ่มออก นึกว่าแต่มันจะบอกปีนี้นี่ ถ่ายดูเนาะค่ะนี่ เห็ดสลัดดาเนาะเก้าสลัดนะ เห็ดกระดอกกระรำมาจ้ะนี่ได้3 4 5 6ดอกหมานอยู่จ้ะ อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ ไปดูเฉยๆอันนี้เห็ดพิษนะคะเด้อ กินนะไม่ได้กินอีกเลยจ้ะกินทีเดียวได้เลยเห็ดพิษจ้ะอันนี้เห็ดยา เห็ดยาได้แล้วค่ะเอาไปหั่นตากเนาะ เนี่ยเอาไปฝากพี่สาว เราก็กินได้คือกันจ้ะเราหาแต่ไม่เคยได้กินจักทียาเฮ็ดยาออกแล้ว แต่ว่าเอาได้ไหมเนาะ มีดก็บอกเอามาดีๆเนาะค่ะอุ้ย ได้อยู่มีดเอามาอยู่บน ข้างล่างนี่ โอ้ยเห็ดผึ้งหวาน ข่อยสิได้คือเขาบนเฮาบัดนี้ มีดตัดเห็ดหายจ้ะอยู่บ้านจะหายก็บ้านหาบ่เจอ อันนี้เห็ดยาเด้อค่ะเธอ ได้ไปตากแหละบัดนี้ นี่อุ้ยอ่อน ถ้าอ่อนๆนี่เขาว่าเอาไปแกงก็ได้เด้อจ้ะอ่อนๆอย่างเงี้ยนี่ โอ้ยอ่อนโพดเนาะ นี่ ดอกนึงอุ้ยอ่อน เห็ดยาได้เห็ดยาเห็ดผึ้ง นี่ ดอกใหญ่มากเอาไปตัดบ้านทำความสะอาดบ้านเอาจ้ะเห็ดยา เห็ดยาเยอะเลย นี่อุ้ยนี่ ดอกอ่อนๆเลยค่ะเห็นไหมไหนล่ะนี่ นี่นี่นี่ดอกนี่โอ้ย แมงก็กินเด้อ เอา เนี่ยเดี๋ยวเอาไปตัดแต่งกับบ้านเอา ปืดไหนล่ะ เอาละหาเห็ดผึ่งเลยมาเอาเห็ดยาบัดนี่ <laughs> โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันเห็ดเกือกมะ เฮีย ไปดูบรรยากาศก่อน แต่ว่าคนเขาเดินไปแล้วเราก็จะคิดทันเขาบ่พูดจะนี่ป้า อันนี้เป็นเห็ดขมเนาะอุ้ยเน่าหมดเลย เน่าเลย ดูถูกไอ เห็ดขมเอากินได้อยู่ โอ้ยมาคนถ้ามีคนเข้ามาเดินหาแล้วมันก็หาไม่อยากเดินนะเนาะจ้ะอันนี้คล้ายๆเห็ดไก่งวงเนาะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็ดไก่งวงเห็ดยาคือกันจ้ะแต่ว่าบ่เอาดอกค่ะ ปัดโท โอ้ยได้เห็ดยาเอาไปละนี่เป็นยา อย่างดีเลยจ้ะ แต่ว่าไม่เคยต้มกินทักที อ่อนมากโอ้ เอาไปตากแห้งกับไทยเนาะ อุ้ยอ่อนๆเลยอะตากได้บ่ระบัดนี้เอ้า แต่อันนี้ช่างนอนเจาะบ่เอาปล่อยไว้ให้เขากินบ้างแจกกันเนาะเห็ดเนยเห็ดผึ้งเนย โอ้ย ยังล่างยังยากเลยแต่ว่าแซ่บ เนี่ย โอ้ยฝนตกค่ะ เห็ดก็เลยออกให้ได้เก็บ <laughs> นี่จ้ะ ปัดเถอะ งามเถอะละเธอ อืด มาไกลหมูเลยเด้นี่ ข่อยกับย่านคือกันเด้ละเธอ ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวเหมือนกัน เพราะว่าคนมาเข้ามาอุ้ยนี่อีกดอกนึงเก็บเหยียบ สองดอก เห็ดบุตร บุตรผิวโอ้ยสวย นี่จ้ะสวยๆเลย ต้องดูดีๆตาข่อยบ่ค่อยดี นี่จ้ะโอ้ย มันลื่นนะเห็ดแนวเนี่ยอร่อยแต่ลื่นทางยากโอ้ยได้เยอะได้เห็ดแนวนี้แซ่บ แต่ว่าเห็นคลอยเข้ามาหรอกยังไงแต่เขาไม่เอางันนี่ ดีเหมือนกัน <laughs> เขาไม่เอา เราก็หวานเราสิหมานหมูเราสิอุ้ยหมานเด้อ อุ้ยนี่เด้อุ้ยกลุ่มเป็นกลุ่มเลย อุ้ยนี่นี่นี่อุ้ยอุ้ย นี่นี่นี่ เป็นกลุ่มเลย เนี่ยเฮ็ดแนวนี่แซ่บแต่ว่า ตอนล่างนี่แหละ คอยละเซ็ง บ่อยากล่าง <laughs> นี่ เฮ็ดบุตร มันจะแซ่บลอก ถ้าดอกแก่ๆเงี้ย ลอกเอาออกนี่ อีกดอกนึงโอ้หมัน หมานหมานนี่ โอ้ยหมานอยู่ได้เพื่อนๆเลยกว่าจะไม่ได้เฮ็ด ผึ่งก็เอาอะไรก็เอาละกินได้ เห็ดเนย เห็ดเนยชอบมากอุ้ย ไม่ต้องไปตัดเดี๋ยวตัดบานนี่ ดอกตุ้มๆอ่ะโอ้ย ดอกตุ้มๆสวยมาก เห็ดเนยเห็ดเนย เห็ดเนยจะเนย ต่อนะคะเนี่ยบรรยากาศ อุ้ยนี่ไอ้โอ้ปีนี้เห็ดผึ่งเนยออกเยอะ นี่ โอ้ ก็ไปบ้านเอาไปล้าง ชอบหาแต่ขี้เกียจล้าง <laughs> โอ้ยนี่เห็ดดำเห็ดดำขาเหลืองโอ้ ออกจุ่มหนึ่งว้ายคันนี้ฉัน นู่นนู่นนู่น ป้าป้าคันนี้ฉัน โอ้ยช็อก ฮะ ไอ้ฮับสไตล์พิวเฮียลีกจ้ะ นี่ กระต่ายน้อยนอนอยู่ตรงนี้ เฝ้าเห็ดเถา <laughs> เฝ้าเห็ดเถา โอ้ยมันน้อยโพดเว้ย น้อยโพดน้อยโพดบ่เอาเอาแต่ดอกใหญ่ๆนี่ละ เฮียโอ้คลายนะลาโซ อ่ะ เฮีย เอาแต่ดอกใหญ่ๆคันนี้ฉันโอ้ยตกกระจาย ตกกระจายคันนี้ฉัน โซถอยเฮียเอานอก โอ้ยเห็ดดำกำลังออกนี่เอาพาสันกี้ เอาพาสันโอ้ยนี่ บ่เอาดอกค่ะเพื่อนๆมันหน่อยโพด เป็นจุ่มเดียวแค่นี้ <laughs> กระต่ายน้อยนั่งเฝ้าอ่ะ ตัวชเน็กอยู่บนเฮ็ดเลย <laughs> อ่ะกินไป โอ้ตังก็เชิญไหมนะคะนี่ฉันโอ้ยขอบคุณกระต่ายน้อยกระต่ายน้อยน้ำโชคค่ะ นี่เฮ็ดเห็ดเห็ดเห็ดดอกกระหล่ำปอด ปาติโช โอ้ย แต่ว่าข่อยล้างยากเด้ ข่อยมักกิน แต่ว่าล้างยากจ้ะ อันนี้ก็ใครไม่เอา ไม่มักกิน ปื๊ดที่โท เฮ็ดจังใด ตัดบ่ ตัดบ่เพื่อนๆ ตัดบ่ มันบ่ออกทุกปีเด้ ปื๊ด <laughs> ดูนี่ โอ้ยใหญ่ Schwer waschen โอ้ โซโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ สุดยอด สุดยอด หมานหมานหุ้ยหมาน ขอบคุณกระต่ายน้อยเด้อ ปาดมาเจอดงเห็ดแครอท เอาได้บ่เนาะบัดนี้ เออได้อยู่แล้วมั้งนี่ เออได้อยู่แต่ว่าแกล่ะ <laughs> โอ้ยแก คือมาเจอกันตอนแกเถอะสู โอ้ยบ่งามบ่เอา ได้ดอกเดียว มาเจอกันแก่ไป งามเด้ ว่าสิบ่เอาก็บ่ได้อุ้ยดอกอ่อนๆเนาะเห็ดแครอท กินได้นะคะ โอ้ย โอ้ขา ไปตัดออกก็บ้านนะ นี่ เห็ดไข่ ก็พอกินอยู่ ก็พอได้อยู่ บางคนเขาก็ไม่กินดอกฝรั่ง นี่เห็ดไข่นะคะนี่ เออไม่ใช่เห็ดแครอทโอ้ยไปหมดแล้วข่อย เบลอเลย เนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีเพื่อนๆเห็ดผึ่งหวานออกแล้วค่ะ โอ้ยปีนี้รอนึกว่าจะบ่มา ทางนี้อากาศยังร้อนอยู่จ้ะทางเยอรมันทางฉันอยู่เนาะ ทางสวีเดนก็หิมะตกแหละเห็นอยู่ โอ้ยเป็นสัญญาณที่ดีเห็ด ผึ่งออกได้เนาะค่ะเดี๋ยวจะลองไปเลาะอีกตรงที่เคยได้เนาะ ดอกกระหลำสองดอก ดอกใหญ่กับดอกน้อย โอเคค่ะเพื่อนๆขอปิดคลิปไว้ที่นี้ด้วยค่ะเด้อนี่ ฝนจังจิตกคือมันมืดดีเถอะนะบัดนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆขอจบคลิปไปที่นี้เนาะขอลาไป ตรงเห็ดดอกสวยๆเนาะจ้ะเนาะนี่ เห็ดดอกกระหลำเห็ดยาเห็ดแครอทเห็ดผึ่งเนยเห็ดผึ่งหวานเนาะค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วจ้า